ดูดวงชาวราศีสิงห์ผลวันที่เก้ามกราครับเดี๋ยวรู้จะได้เจออะไร นะผมคนคิดร้ายกลั่นแกล้งในโชคชะตาต้องพินาศปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแน่นอนนะแต่ได้รู้เพราะว่าดวงนี้ฮึกเหิม ดวงชะตาต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะกลัวใครเสียที่ไหน อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองแปลว่าเทวดาเข้ามาส่งมอบอาชีพการงานการเงินความรักให้แก่ท่าน นะครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขคลี่คลายปรับปรุงในโชคชะตา จัสติกทำตามแบบแผนประเพณีกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตานี้ดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมุ่งมั่นนับเด็กน้อยเข้ามาให้โอกาสทอง จังหวะดีๆเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆการพลิกเปลี่ยนแปรผันสำคัญมากในดวงชะตา ให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษามีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ต้องทำตัวให้ลื่นเริงสุขสันต์หรรษา ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเกิดความแช่มชื่น ให้เกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงแม้ภายในใจจะติดขัดเรื่องราวต่างๆ ดวงชะตานี้ต้องทำตัวให้มีความสุขครับไม่มีใครเห็นกระเป๋าตังค์ท่าน นะครับให้ท่านสู้อย่างเต็มกำลังการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารต้องแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนารายได้จะสูงเป็นพิเศษขอทำนายว่าไม่นานไม่ช้าจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีงามบังเกิดขึ้นกับตัวท่านตกตำแหน่งสิบเหรียญ นะผมเขาเรียกว่าเข้ามาประเดประดังเงินทองไหลมาเทมานะชาลีติ นะผมร่ำรวยเป็นเศรษฐีรวยกันทั่วหน้านะถึงเวลารับพลังฮึกเหิมนะ การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจะได้เปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตกตำแหน่ง The Star เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยรับทรัพย์ นะผมปัญหาต่างๆมีไหมมีนะผมแล้วทำยังไงล่ะครับก็ต้องอดทนอดกลั้นสู้กันต่อไปนะผมได้ออกเดินทางจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ดวงนี้โอกาสทองเข้ามาแล้วนะครับ นะผมเดี๋ยวได้รู้ศัตรูโมมารจะแพ้พ่ายเตรียมตัวออกรถใหม่ป้ายแดง นะครับผมร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคเงินก้อนโตอาจจะเข้ามา แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จขายที่ได้ขายบ้านได้นะครับผมสิ่งที่ทุนวาดฝันไว้จะสมหวัง แก้วแหวนเงินทองศึกษาเล่าเรียนต่อปริญญาด็อกเตอร์สมหวัง นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเลขเสียงนำโชคสมหวัง ถูกรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านสมหวัง นะผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังศึกษาเล่าเรียนทำธุรกิจการงานอยู่ดีๆก็อู้ฟู่ขึ้นมา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ครับดวงชะตานี้ปัญหาต่างๆมีไหมมีก็รีบแก้สิครับจะรออะไรล่ะ ครับแก้ปุ๊บก็ร่ำรวยนะผมเพราะว่าเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งสองถ้วยทอง นะครับผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสิ่งดีงามบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาจะเปิด นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks ท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองไปเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้นส่งคลิปให้นะครับท้ายคลิปเราฟังดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้าง สวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีสิงห์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์จะได้สัมผัสกับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆปรากฏชัดขึ้นในทุกมิติของชีวิต ราวกับดวงอาทิตย์ที่กำลังค่อยๆส่องแสงผ่านเมฆหมอกในยามเช้า พลังงานที่หล่อเลี้ยงคุณในช่วงนี้จะเน้นไปที่การสร้างสมดุลระหว่างความมั่นใจในตัวเองกับการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ระหว่างการยึดมั่นในอุดมการณ์กับความยืดหยุ่นที่จำเป็นต่อความสำเร็จ ด้านการงานก้าวข้ามจุดอับอายด้วยภูมิปัญญา การงานในเดือนนี้เปรียบเหมือนการปีนขึ้นไปบนยอดเขาที่คุณมองเห็นเส้นทางอยู่แล้ว แต่ต้องใช้ความอดทนและกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการเดินทางให้ถึงจุดหมาย สำหรับชาวสิงห์ที่ทำงานประจำ คุณจะพบว่าตัวเองได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์และความรอบคอบพร้อมกัน อาจเป็นโครงการที่ต้องนำเสนอต่อผู้บริหารระดับสูง หรืองานที่ต้องประสานงานกับหลายแผนกพร้อมกัน ลองนึกภาพคุณเป็นหัวหน้าทีมที่ได้รับมอบหมายให้พัฒนาระบบใหม่ภายในองค์กร คุณอาจมีไอเดียที่ยอดเยี่ยม และมั่นใจว่าแนวทางของคุณจะนำไปสู่ความสำเร็จ แต่เดือนนี้ดวงดาวเตือนให้คุณเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกในทีม โดยเฉพาะคุณที่มีประสบการณ์น้อยกว่า เพราะบางครั้งมุมมองใหม่ๆ อาจทำให้คุณมองเห็นรายละเอียดที่สำคัญที่คุณมองข้ามไป การปล่อยวางความต้องการที่จะเป็นศูนย์กลาง และยอมรับว่าความสำเร็จมาจากความร่วมมือของทุกคน จะทำให้งานราบรื่นและผลลัพธ์ดีเกินคาด สำหรับชาวสิงห์ที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์ เดือนนี้คุณอาจต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ เกี่ยวกับทิศทางการดำเนินงาน อาจเป็นการขยายสาขาธุรกิจไปยังตลาดใหม่ การร่วมมือกับพาร์ทเนอร์ใหม่ หรือการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การตลาด อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจตามสัญชาตญาณเพียงอย่างเดียว ให้เวลากับตัวเองในการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด ปรึกษาที่ปรึกษาทางธุรกิจหรือเพื่อนที่ไว้ใจได้ เพราะความรอบคอบในเดือนนี้จะช่วยป้องกันความผิดพลาดที่อาจส่งผลกระทบระยะยาวได้ ช่วงกลางเดือน คุณอาจพบกับสถานการณ์ที่ท้าทาย เช่น โครงการที่กำลังดูแลเกิดปัญหาไม่คาดคิด หรือลูกค้าสำคัญเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้าย อย่าปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ ให้ใช้ความสงบและความเป็นผู้นำตามธรรมชาติของคุณเข้ามาจัดการสถานการณ์ การรักษาความสุขุมแม้ในยามวิกฤต จะทำให้เพื่อนร่วมงานและหุ้นส่วนเคารพนับถือคุณมากขึ้น ปลายเดือน บรรยากาศในการทำงานจะดีขึ้นเห็นได้ชัด ผลงานที่คุณทุ่มเทจะได้รับการยอมรับ อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง โบนัส หรือโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ด้านการเงิน บริหารจัดการด้วยวิจารณญาณ การเงินในเดือนนี้เปรียบเหมือนการเดินบนเชือกที่ต้องการความสมดุล รายได้ของคุณมีเสถียรภาพ และอาจเพิ่มขึ้นจากโครงการพิเศษ หรือโอกาสเสริมที่เข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็มีแรงดึงดูดให้ใช้จ่ายที่คุณต้องระมัดระวัง ต้นเดือนคุณอาจได้รับเงินก้อนพิเศษจากผลงานที่ทำในเดือนก่อนหน้า หรือได้รับข้อเสนอให้ทำงานเสริมที่ให้ค่าตอบแทนดี ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานด้านครีเอทีฟหรือให้คำปรึกษา อาจมีลูกค้าใหม่ติดต่อขอให้ช่วยดำเนินโครงการระยะสั้นที่ให้รายได้เพิ่ม หรือถ้าคุณเป็นพนักงานประจำ บริษัทอาจประกาศจ่ายโบนัสพิเศษ หรือมีค่าคอมมิชชั่นจากยอดขายที่ทำได้ดีในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม เมื่อมีเงินเข้ามามากขึ้น คุณต้องต่อสู้กับความอยากที่จะซื้อสิ่งของที่หรูหราหรือฟุ้งเฟ้อทันที ดวงดาวแนะนำให้คุณแบ่งเงินที่ได้รับออกเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน เก็บออมอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเป้าหมายระยะยาว อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับกองทุนฉุกเฉิน และส่วนที่เหลือใช้จ่ายตามความจำเป็น หากมีเงินเหลือจึงค่อยพิจารณาซื้อสิ่งที่ต้องการ ช่วงกลางเดือน คุณอาจถูกชวนลงทุนในโอกาสที่ดูน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้น การร่วมทุนกับเพื่อน หรือการซื้อสินทรัพย์ ก่อนตัดสินใจให้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด อย่าเชื่อคำชวนเชื่อหรือสัญญาผลตอบแทนที่สูงเกินจริง นึกถึงกรณีที่เพื่อนชวนลงทุนในธุรกิจร้านอาหารใหม่ โดยอ้างว่าทำเลดี และแน่นอนว่าจะได้กำไรเยอะ ก่อนหาเงินใส่ คุณควรศึกษาแผนธุรกิจ ดูงบการเงิน ตรวจสอบประสบการณ์ของผู้จัดการ และพิจารณาความเสี่ยงทั้งหมด อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์หรือความกดดันทางสังคมมาชี้นำการตัดสินใจทางการเงิน ปลายเดือน คุณอาจมีค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวหรือบ้านเรือน อาจเป็นการซ่อมแซมเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ การจ่ายค่าเล่าเรียนของบุตร หรือค่ารักษาพยาบาลของพ่อแม่ เตรียมเงินสำรองไว้ล่วงหน้าจะทำให้คุณรับมือได้สบายใจ สำหรับชาวสิงห์ที่มีหนี้สิน เดือนนี้เหมาะกับการวางแผนชำระหนี้อย่างจริงจัง พยายามหาวิธีเพิ่มรายได้ หรือลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เพื่อนำเงินมาผ่อนชำระให้เร็วขึ้น การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินอาจช่วยให้คุณมองเห็นช่องทางแก้ปัญหาที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อน ด้านความรัก เรียนรู้ที่จะเปิดใจและให้อภัย สำหรับชาวสิงห์ที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบความเข้าใจและการให้อภัยในความสัมพันธ์ ต้นเดือน คุณกับคู่ครองอาจมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องสำคัญ อาจเป็นเรื่องการใช้เงิน การวางแผนอนาคต หรือการจัดการกับครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ในฐานะสิงห์ที่มีความมั่นใจสูง และชอบที่จะนำทาง คุณอาจรู้สึกว่าวิธีของคุณถูกต้องที่สุด แต่ดวงดาวเตือนว่าการยืนยันและไม่ยอมรับฟังอีกฝ่าย อาจทำให้ความสัมพันธ์ตึงเครียดมากขึ้น ลองนึกถึงสถานการณ์ที่คุณต้องการซื้อรถใหม่ เพราะคิดว่าจำเป็นสำหรับการทำงาน ในขณะที่คู่ครองคิดว่าควรเก็บเงินไว้ซื้อบ้านก่อน แทนที่จะโต้เถียงกันจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องแพ้ ให้นั่งคุยกันอย่างสงบ ฟังเหตุผลของกันและกัน และหาจุดร่วมที่ทั้งสองพอใจได้ อาจตกลงกันว่าจะรอซื้อรถไปอีก หก เดือน หลังจากเก็บเงินดาวน์บ้านได้เพียงพอก่อน ความยืดหยุ่นและการประนีประนอมจะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้น ช่วงกลางเดือน บรรยากาศในความสัมพันธ์จะอบอุ่นขึ้น คุณกับคู่ครองอาจมีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกันที่สนุกสนาน เช่นไปเที่ยวพักผ่อนสุดสัปดาห์ ทำอาหารมื้อพิเศษด้วยกัน หรือแค่นั่งคุยกันยามดึกเหมือนตอนเพิ่งรักกัน ใช้โอกาสนี้แสดงความรักและความห่วงใยที่มีให้อีกฝ่ายอย่างจริงใจ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เช่นการจำของที่คู่ครองชอบมาฝาก การช่วยทำงานบ้านโดยไม่ต้องให้ขอ หรือการส่งข้อความหวานๆระหว่างวัน จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกมีค่าและถูกรัก ปลายเดือน คุณอาจต้องเผชิญกับความลับหรือข้อผิดพลาดจากอดีตของคู่ครอง การรู้เรื่องนี้อาจทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหรือถูกทรยศ แต่ดวงดาวแนะนำให้คุณลองมองในแง่ของการเติบโตร่วมกัน ทุกคนมีอดีตและทำผิดพลาดได้ สิ่งสำคัญคือตอนนี้คู่ครองของคุณยังรักและภักดีต่อคุณหรือไม่ หากคำตอบคือใช่ การให้อภัยและก้าวต่อไปข้างหน้า จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงยิ่งขึ้น สำหรับชาวสิงห์ที่ยังโสด เดือนนี้เป็นช่วงที่น่าตื่นเต้น โดยเฉพาะช่วงกลางไปปลายเดือน พลังดึงดูดของคุณสูงมาก คุณจะเปล่งประกายและมีเสน่ห์ในสายตาของคนรอบข้าง อาจมีคนแสดงความสนใจมากกว่าหนึ่งคน แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้จักเลือกอย่างมีสติ อย่าหลงไหลไปกับรูปลักษณ์ภายนอกหรือคำหวานเพียงอย่างเดียว ลองพิจารณากรณีที่คุณไปงานสังสรรค์ และมีคนสองคนสนใจคุณ คนหนึ่งหล่อหรือสวยมาก มีบุคลิกโดดเด่น พูดจาหวาน แต่เมื่อคุยลึกๆแล้ว ดูเหมือนจะไม่มีความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองนัก อีกคนอาจจะดูธรรมดาในสายตาแรก แต่มีความจริงใจ มีความฝัน มีความมุ่งมั่นในการงาน และปฏิบัติต่อคนรอบข้างอย่างมีน้ำใจ ดวงดาวแนะนำให้คุณเลือกคนที่มีคุณค่าในตัวมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก ช่วงต้นเดือน คุณอาจรู้สึกเหงาหรืออยากมีคนพิเศษ แต่อย่ารีบร้อนเข้าหาใครเพียงเพราะความว่างเปล่า ใช้เวลานี้ทำความรู้จักตัวเองให้ดีขึ้น ทำกิจกรรมที่คุณรักโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร เมื่อคุณมีความสุขกับตัวเองได้ คุณจะดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตตามธรรมชาติ หากคุณพบคนที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ อย่ากลัวที่จะเปิดใจให้โอกาสความรัก แต่จงดำเนินไปอย่างช้าๆ สร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของมิตรภาพ และความเข้าใจที่แท้จริงก่อน จะทำให้รักนี้ยืนยาวและมีความหมาย